สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ สอนโดยมิสนงลักษณ์ทิพย์แสนพรหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราจะมาทบทวนเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณคืออะไร มีแบบฝึกหัดแล้วก็มีการบ้านด้วยนะ เด็กๆจำไว้นะคะ 1 แนวคิดแบบแยกย่อยนะคะ 1 แนวคิดแบบแยกย่อยตรงนี้นะคะ 2 แนวคิดการหารูปแบบนะคะ 3 แนวคิดเชิงนามธรรม และ 4 แนวคิดการออกแบบขั้นตอนวิธี เดี๋ยวมิสจะมีโจทย์ให้นะคะ มิสจะมีโจทย์ให้แล้วในการบ้านเขาจะถามว่าเหตุการณ์นี้จะใช้แนวคิดแบบไหนนะคะ เหตุการณ์นี้จะใช้แนวคิดแบบไหนในการแก้ปัญหา เอ๊ะ แนวคิดแบบแยกย่อยไหม แยกอันนี้ออกมา แยกอันนี้ออกมา หรือจะเป็นแนวคิดแบบหารูปแบบไหม มีวิธีการแบบนี้ไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าโจทย์ของมิสจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันไปเลยนะคะ แนวคิดนะคะ ทีนี้โจทย์มันมีอยู่ว่า จากเงื่อนไขเด็กๆดูตึกนะคะ ให้นักเรียนนำแนวคิดเชิงคำนวณ นี่ดูโจทย์ว่าแนวคิดเมื่อกี้เนี่ยอะไรที่จะเป็นการตอบคำถามจากโจทย์นี้ มาใช้ในการวางแผนเพื่อซื้อสินค้า อย่าลืมนะคะ แนวคิดเมื่อกี้นี้มีอธิบายไป มีอยู่ 4 แนวคิด แต่โจทย์ที่เด็กๆเห็นเนี่ยมันจะมีคำตอบอยู่แค่ 2 แนวคิด เดี๋ยวเรามาดูน่าจะเป็นแนวคิดแบบไหนนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจวกกลับไปดูสไลด์เมื่อตะกี้นี้นะคะ เงื่อนไขที่กำหนดให้ก็คือว่าให้นักเรียนนำแนวคิดเชิงคำนวณ มาใช้ในการวางแผนเพื่อซื้อสินค้าให้ครบทุกรายการ พร้อมกับรับประทานอาหารในห้างสรรพสินค้าแล้วกลับถึงบ้านให้เร็วที่สุด ทีนี้เรามาดูนะคะ ชั้น 6 ขายอะไรบ้าง ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆนำกระดาษมากางเอาไว้ แล้วก็จดไว้ด้วยนะคะนำกระดาษมากางไว้แล้วก็จดไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกออก แยกแต่ละรายการออกว่ามันควรที่จะอยู่ชั้นไหนด้วยนะคะ ชั้น 4 ขายหนังสือและเครื่องเขียน ชั้น 2 เสื้อผ้า ชั้น 1 เครื่องสำอางและน้ำหอม โรงภาพยนตร์จะอยู่ชั้น 7 นะคะ ร้านอาหารจะอยู่ชั้น 5 อุปกรณ์กีฬาจะอยู่ที่ชั้น 3 ชั้นใต้ดินจะเป็นชั้นซูเปอร์มาร์เก็ต ทีนี้ ชั้น 6 นะคะ จะเป็นลานจอดรถนะคะ เด็กๆจำไว้นะ ชั้น 6 จะเป็นลานจอดรถนะคะ เอาเงื่อนไข ให้นะคะ ให้สมมุติว่าเด็กๆเป็นคนที่มาเที่ยวห้างนะคะ ต้องซื้อสินค้าทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ซื้อให้ครบ 9 รายการ โดยมีเงื่อนไขว่าซื้อสินค้าให้ครบทั้งหมด 9 รายการ โดยมีเงื่อนไขว่า ไปถึงห้างสรรพสินค้าตอน 11 นาฬิกาจอดรถที่ชั้น 6 ใช้เวลาเดินจากรถเข้าหรือออกจากห้างสรรพสินค้า 5 นาทีสมมุติว่า เรามาถึงห้าง 11 โมงเอารถจอดเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าห้างเราจะเข้าห้างประมาณ 11 นาฬิกา 5 นาทีนะคะ แล้วก็ในโจทย์คือซื้อของทั้งหมดเลย 3 4 5 6 9 รายการเนี้ยซื้อเสร็จแล้วยังไม่พอเด็กๆต้องรับประทานอาหารญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าจองอาหารญี่ปุ่นไว้ตอน บ่ายโมงครึ่ง นะคะจอดรถดูเงื่อนไขนะคะถึงห้างเวลา 11 นาฬิกาหรือ 5 โมงเช้าจอดรถที่ชั้น 6 ใช้เวลาเดินจากรถเข้าหรือออกจากห้าง 5 นาทีจองร้านอาหารญี่ปุ่นไว้ บ่ายโมงครึ่ง และใช้เวลารับประทานอาหารประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนั่นค่ะ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะลองคำนวณดูนะคะเด็กๆต้องคำนวณดูนะคะเดินทางกลับบ้านใช้เวลา 1 ชั่วโมงแต่ละชั้นไม่สามารถฝากของได้ห้ามนำของสดเข้าไปในแผนกเครื่องเขียนอุปกรณ์และเครื่องสำอางชั้นใต้ดินจนถึงชั้น 5 ห้ามใช้รถเข็น เดินแต่ละชั้นโดยใช้บันไดเลื่อนขึ้นหรือลงชั้นละ 1 นาทีทีนี้เขาก็จะมี เวลาให้ชั้นใต้ดินใช้เวลา 40 นาทีนะชั้น 1 30 นาทีชั้น 2 30 ชั้น 3 30 ชั้น 4 20 ชั้น 5 90 ชั้น 6 60 นาทีนะคะและชั้น 7 ใช้เวลา 150 นาทีซื้อสินค้าเด็กๆกาง paper กระดาษเอาไว้นะคะแล้วก็จดเอาไว้ทีนี้เราจะมาคำนวณกันว่าเราจะทำอย่างไรนะคะที่เราจะซื้อของทั้งหมด 9 อย่างพร้อมกับรับประทานอาหารด้วยแล้วก็กลับถึงบ้านในเวลา ที่เร็วที่สุดอ่ะทีนี้เรามาดูการบ้านนะคะเป็นการบ้านนักเรียนจะใช้แนวคิดใดในการแก้ปัญหาเมื่อกี้นี้4แนวคิดสไลด์ที่1แจ้งไว้แล้ว ให้นักเรียนวางแผนการซื้อสินค้าให้ครบพร้อมรับประทานอาหารและกลับถึงบ้านดังนี้มีขึ้นต้นให้ลำดับที่1ลำดับที่2แต่มันไม่ได้จบที่ลำดับที่5นะคะมันจะจบลำดับที่6ลำดับที่7ลำดับที่8ลำดับที่9ลำดับที่10แล้วแต่นักเรียนจะต้องเรียงแล้วว่านักเรียนซื้ออะไรไปบ้าง มิสยกตัวอย่างให้แค่2ลำดับคือเดินทางมาถึงห้างเวลานะคะ 11 นาฬิกา นะคะจอดรถที่ชั้น6เดินเข้าห้างเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงระยะที่เราจอดรถเสร็จปุ๊บเดินเข้าห้างใช้เวลา5นาทีก็คือ 11.05 ต่อไปลำดับที่3เด็กๆต้องเขียนเองนะคะไปที่ชั้นตึ๊ดๆๆซื้ออะไรเวลาเท่าไหร่หลังจากนั้นไปที่ชั้นตึ๊ดๆๆเวลาเท่าไหร่หลังจากนั้นไปที่ชั้นตึ๊ดๆเพื่อซื้อ เวลาเท่าไหร่นะคะหลังจากนั้นก็ ตึ๊ดๆๆรับประทานอาหารเวลาเท่านี้และ อันดับสุดท้ายนะคะ ซื้ออะไรและเวลาเท่าไหร่หลังจากนั้นกลับถึงบ้านมันไม่ใช่แค่5ลำดับนะคะมันมีหลายลำดับมากเด็กๆเขียนใส่ใบงานนะคะเขียนใส่ใบงานนะคะเขียนตัวโตๆนะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาถ่ายรูปเสร็จปุ๊บส่งมาที่ลิงก์ที่มิสให้นะคะถ้าใครมีปัญหาสงสัยให้ทักมาหามิสส่วนตัวสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนบ๊ายบาย